สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำ อาหารเพื่อสุขภาพค่ะ นะคะ ลูกเดือยค่ะ ข้าวบาเล่ค่ะ ถั่วเขียวค่ะ ถั่วลิสงค่ะ อันนี้ก็ ถั่วเหลืองค่ะ ยอดโปรตีนค่ะ ทุกอย่างนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปล้าง ล้างเสร็จ แล้วก็แช่น้ำไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วก็เอาไปต้ม ต้มเสร็จแล้วก็ดูเม็ดมันได้ที่เม็ดบานได้ที่ แล้วก็จะใส่น้ำตาลเล็กน้อยค่ะ ตามความชอบนะคะ ถ้าใครไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องใส่น้ำตาลก็ได้ค่ะ เพราะถั่วจะมีรส มัน รสหวานของถั่วออก รับรองค่ะ อร่อยจะกินกับนมก็ได้ น้ำเต้าหู้ก็ได้ หรือจะเอาไปปั่น ใส่งานิดหน่อย อือหือ สุดยอดเลยค่ะ อาหาร ถั่วห้าชนิดค่ะ